เห็นสำเร็จหลายเคสแล้วค่ะ เพราะว่าติดตามมาแบบ 2-3 ปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ดีกว่า
บริการดีมากเลยค่ะ คือสะดวกทุกอย่าง มีการบริการพนักงานพูดจาดีค่ะ
สถานที่ก็คือสะอาด ไม่ต้องหาที่จอดรถหรือแย่งที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การบริการดีสุดยอดครับ หมอให้คำแนะนำที่ดีมากนะครับ
คลินิกที่นี่คือคุณหมอก็น่ารัก พูดจาก็เป็นกันเอง เข้าใจง่าย พยาบาลทุกคนก็ดูแลดีค่ะ เป็นกันเองเหมือนพี่น้องเลยค่ะ
ประทับใจมากค่ะ <laughs> ว่าแบบพนักงานก็บริการดี คุณหมอก็ดี อะไรก็ดีหมดทุกอย่างค่ะ
คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีค่ะ มีปัญหาอะไรก็คือปรึกษาได้ตลอด ถ้าเกิดไม่สะดวกมาวันไหนสามารถเลื่อนนัดได้
ก็ถ้าเกิดเราสงสัยอะไรเงี้ยสามารถสอบถามได้ตลอดนะคะ
ครั้งยาหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถติดต่อสอบถามทางช่องไลน์ทางคลินิกก็ส่งยาส่งอะไรไปให้เราถึงที่เลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเดินทางมาที่นี่เอง
ที่นี่ก็คือตอบโจทย์ทุกอย่างเลย
มีความ เชื่อมั่นนะครับ
ใช่ค่ะเชื่อมั่นในคุณหมอสาย
ก็สำหรับ PWSCLINIC ก็ มั่นใจในชื่อเสียงของคลินิกมาอยู่แล้วค่ะ
คือเราไว้ใจคุณหมอค่ะ รวมไปถึงคลินิกก็ค่อนข้างมีชื่อเสียง
ไปหามาหลายที่แล้วไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันเฟลทุกที่อะครับ มาจบที่นี่ถือว่าคุณหมอทรายนี่เยี่ยมเลย
ก็แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะสำหรับคนที่มีบุตรยากปล่อยแล้วยังไม่สำเร็จสักที เชิญที่นี่เลยค่ะ